สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ดินแดนน้ำแข็งนะคะ วันนี้ว่ามีขนม ฝักบัวนะคะ คนโคราชเขาเรียกขนมฝักบัว แต่ว่าที่อื่นเนี่ยว่าไม่รู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตอนที่เราเป็นเด็กๆนะคะ เราก็จะเห็น มีคนป้าคนหนึ่งอะค่ะ เขาจะมาทำขาย ที่หน้าปากซอย เราเลิกโรงเรียนมาสมัยนั้นมันน่าจะอันละบาทนะคะ แต่ตอนนี้แกก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่ว่าเด็กนั้นแกก็แก่แล้ว ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ว่ามาอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วมีคนทำให้กินนะคะเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ ปลื้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนทำบ่อยๆนะคะ ขนมอันนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็โชคดีมากเลยว่าเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันอาทิตย์ ก็ทุกคนเขาก็พักผ่อนอยู่บ้านกันนะคะ วันอาทิตย์ไม่ได้ไปทำงาน แล้วแม่เนี่ย แม่วาดเนี่ยนะคะ เขาทำขนมฝักบัวค่ะ แล้วว่าจะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามนะคะ ขนมสวยมาก เขาทำเป็นดอกที่ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ดอกเขาสวยงามสม่ำเสมอ นะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมัน นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ จะให้ดูว่า มันน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ไม่เคยได้กินนานแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีคนทำให้กิน พอเราจะได้กินเราก็จะตื่นเต้น เป็นธรรมดา นะคะ ก็จะตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า <laughs> นานๆมาก นับปีไม่ถูกเลยนะคะ ที่ไม่ได้กิน นะคะ ว่าจะให้เพื่อนๆดูแบบเขาตั้งใจทำมากเลยนะคะ แม่วาดนี่เขาเป็นคนโบราณนะคะ โคราชด้วย นี่ค่ะ เป็นคนโคราชด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบสวยมากเลยนี่ประทับใจมากนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือซื้อแล้วก็ แม่เขาเอามาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยทุกดอกนะคะ ทุกดอกสวยงามทุกดอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามทุกดอก ไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับ ขนมฝักบัวใบเตยนะคะ ใบเตยก็เป็นใบเตย สดนะคะ เพราะว่ามีคนที่เขาเพิ่งมาจากไทยแม่อาจจะได้ใบเตยสด ถ้ามันไม่สดก็น่าจะเป็นใบเตยแช่แข็งนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันสวยมากเลยเพราะว่าดอกมันเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นริ้วๆแป้งขึ้นมาแบบอุ้ย Amazing มากนะคะ แล้วรสชาติก็ไม่หวานมากนะคะ ไม่หวานมาก แล้วก็มันนะคะ นี่ ไม่อมน้ำมันนะคะ แต่ละดอกนี่สวยมากเลยแล้วเท่ากันนะคะ อู้ย ไอ้ว่าชอบมากเลยเนี่ย เป็นริ้วๆ ริ้วๆ ริ้วๆ นึกถึงสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ นี่เลยค่ะ เคยไปดูเขานั่งทำนะคะ เป็นเตาถ่าน คุณป้านั่งทำ แล้วก็มีไม้ไผ่เสียบรูตรงกลาง ให้มันเจาะรูให้แป้งมันสุกข้างในนะคะ นี่ค่ะ แล้วแป้งก็จะไหลออกมาเป็นริ้วๆ ริ้วๆ ริ้วๆ อย่างนี้ สวยมากนะคะ แล้วก็ไม่หวานมาก ใครเป็นเบาหวานก็กินได้นะคะ สุดยอดมากเลย แม่วาดเก่งมาก ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำขนมฝักบัว ให้คนที่ไม่ได้กินมานานหลายปีได้กินนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ว่าต้องฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ กับขนมฝักบัวโบราณ โบราณจริงๆนะคะ คนทำก็โบราณด้วย อายุก็แม่วาดก็ 60 กว่าแล้วนะคะ <laughs> รับประกันความตรงเป๊ะของสูตรนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ